สวัสดียามสายเพื่อนครับวันนี้เราพามาชม กบพ่อแม่พันธุ์ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ คือกบชุดนี้เนี่ยเราเพิ่งซื้อมานะครับเป็น กบอายุประมาณ สามสี่ เดือนเองครับเราตั้งใจจะเลี้ยงไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อตอนนี้ เรามี กบพ่อพันธุ์เนี่ยประมาณ สิบตัวครับแม่พันธุ์อีกประมาณสิบตัวนะครับซึ่งเราแยกไว้ครับอันนี้คือในส่วนของพ่อพันธุ์นะครับ เราก็จะแบ่งเป็น แยกตามคอกตามแหล่งที่มานะครับโดยการเลี้ยงไว้ ในตู้ปลาเก่านะครับ <laughs> อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ วันนี้จะให้ชมในส่วนของ อาหารเสริมโปรตีนให้กับกบของเรานะครับซึ่งอาหารที่ว่านี้เนี่ยจริงๆก็คือ หนอนนะครับ น่าจะเป็นหนอนอของแมลงวันหรือไงไม่แน่ใจครับ นี่ครับอาหารเสริมโปรตีนสำหรับลูกกบของเราครับ อ่าเป็นหนอนแมลงวันครับอ่าน่าจะเป็นหนอนแมลงวันนะครับ ที่ได้จาก การหมักน้ำหมักปลานะครับซึ่งเจ้าหนอนตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ฟักไปเป็นตัวแมลงแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ากระบวนการหมักของเรานั้นเนี่ยก็จะทำให้เขาฝ่อตายไปเลยตายไปเองเลยนะครับ แทนที่เขาจะจะปล่อยให้เขาฝ่อตายไปเราก็สามารถเอามาทำประโยชน์ได้ครับโดยเอามาเลี้ยงกบนี่อันนี้เป็นกบพ่อแม่พันธุ์นะครับที่เรา แบ่งกันไว้นะครับสำหรับทำพ่อแม่พ่อแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ ก็เจ้าหนอนตัวนี้เนี่ยโปรตีนสูงมากเลยนะฮะจะสังเกตว่ากบของเราเนี่ยอ้วนแต่ละตัวอ้วนมากเลยนะฮะอันนี้เพิ่งเป็นกบ สามเดือนเองฮะสามเดือนนะครับเราเลี้ยงไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ตัวผู้ตัวเมียอย่างละสิบตัวด้วยกันนะครับก็จะให้อาหารเสริมโปรตีนลักษณะนี้นะครับผสมกับอาหารกบชนิดเม็ดนะครับเพื่อให้เขาเจริญเติบโตกลายไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ให้เราต่อไปในอนาคตนะครับโอเคครับสำหรับหน้าตาของเจ้าหนอนนี่ก็น่าจะเห็นกัน ชัดๆแล้วนะฮะเดี๋ยวอันนี้เราตักมาจากบ่อหมักปุ๋ยปลานะครับให้ชมครับนี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้บางคนอาจจะร้องยี้ครับแต่นี่คือสุดยอดอาหารโปรตีนสำหรับกบของเราเลยนะฮะจะเอาไปเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ได้ทั้งนั้นครับ บางครั้งก็อาจจะเอาไปเกี่ยวเบ็ด ปักเบ็ดตกปลาก็ได้นะครับสุดยอดเลยนะครับเนี่ยโอเคครับอ่าสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ